ไทยนะครับ ไทยกลับบ้าน
ไปยังฝั่งประเทศกัมพูชาค่ะหลังจากที่มีการปิดด่าน
ตามទៅធ្វើយើងពីខាងលើបើខាងកងហាងទាំងអស់គ្នាមកតឡើងទៅជាន់ទី2វាយបើ ไม่ได้ ที่จำไม่ได้จริง អ្នកវាយបើឡើងទៅជាន់ទី2អូនឡើងតាមចដាវាយបើធ្វើការណា
ច្រកទ្វារអន្តរជាតិប៉ោយប៉ែត คลองลึក អញ្ចឹងសូមជម្រាបបងប្អូនខ្មែរដែលនៅតាមប្រទេសថៃ សូមបងប្អូនមិនបាច់មកទៀតទេព្រោះថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃចុងក្រោយ ដែលអាជ្ញាធរខាងថៃក៏បានអនុញ្ញាតឲ្យបងប្អូន ចេញមក ប្រុសសម្រួលគ្នាឲ្យបងប្អូនបានចូលមក ថ្ងៃនេះមួយថ្ងៃទៀតរហូតដល់ម៉ោង10យប់ ហើយថ្ងៃនេះជាថ្ងៃចុងក្រោយហើយបាទសូមបងប្អូនមិនបាច់មកទៀតទេថ្ងៃស្អែក បាទសូមអរគុណ។
เขาว่า เข้ามาแล้วต้องปฏิบัติตัวยังไง
ค่ะ
นะครับเรา ก็ช่วยชี้แจงว่าต้องทำอะไรบ้าง นะครับเขาก็เลยเอาประเด็นที่เราทำตัวในกรุงเทพมหานครในส่วนของจังหวัดเราเนี่ยไปทำของประเทศเขาเหมือนกันแล้วเขาก็มาชุดแรกที่ผ่านไปเมื่อเช้าเนี่ย ก็ไปแนะนำวิธีของชาวกัมพูชาเองที่กลับ ไปยังประเทศกัมพูชาว่าต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเหมือนที่ประเทศไทยได้ทำ
ในกรณีถ้ามีคนมาอีกแบบเขาไม่อาจจะไม่ทราบข่าวอะไรเงี้ยเราทางนู้นก็รับไม่ไหวแล้วเราจะยังไงคะ
คือตอนนี้ รับไม่ไหวนะครับก็ ต้องประชาสัมพันธ์อย่างเดียวนะครับไปยังสื่อของทางกัมพู
ค่ะ
ขณะนี้อุทยานแห่งชาติปางสีดาได้ทำการปิดอุทยานแห่งชาติปางสีดาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามนโยบายของ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ เพื่อ ความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับ ในสถานการณ์ การแพร่เชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ